นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
มีนักเลงมาหาเรื่องลูกค้าในคลับครับ
โทรแจ้งตำรวจเลย
แจ้งมาเลยตำรวจไม่กลัวเว้ย
พวกคุณต้องการอะไรถึงมาหาเรื่องที่คลับ
มึงเป็นเจ้าของคลับนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ เฮ้ย งั้นก็ช่วยอยู่ให้มันสงบสงบหน่อยนะเว้ย อย่าขยันไปขวางตีนใครเขา
กูพอจะรู้แล้ว ว่าใครส่งพวกมึงมา
ครั้งนี้แค่เตือนนะเว้ย ถ้ามึงสองคนกับพ่อมึงยังไม่หยุดแล้วก็ครั้งหน้ากูจะไม่มาแค่พังคลับมึงกูจะเผาให้หมดเลย พวกมึงถ้ายังไม่อยากตายนะกลับไปไปโอ๊ย
มึงนั่นแหละถ้าไม่อยากตายก็ไม่ต้องมาที่นี่อีก
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นอ่ะ คุณกวิน นี่ คุณเป็นไงบ้างอ่ะ
วิน
คุณกวิน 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 คุณกวิน
วินเป็นไงบ้างวิน
คุณอาคุณอาทำยังไงดีอะคะคุณอา
เรียบร้อยครับท่าน
ตายไหม
ไม่ครับ
ดี อย่าให้มันตายนะแค่ให้เจ็บก็พอ กูจะได้ขยี้ต่อให้สนุก ทีนี้พวกมันจะได้รู้สักที ว่าถ้ากูอยากได้ผู้หญิงคนไหน ก็อย่าเสือกมาขวางกูอีก
เจ้านกกะว่าวเอ๋ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก
คุณวีครับ ที่คลับเกิดเรื่องครับ
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
คุณกวินมีเรื่องกับลูกค้าครับ
แล้วกวินเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณกวินบาดเจ็บครับเพราะไปช่วยนาบีตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน